ตอนนี้เราอยู่ประเทศลาวนะครับ อยู่เวียงจันทน์เราจะมาเสาะซื้อน้ำพริกกินกันนะครับ น้ำพริกคือน่ากินมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ
เอาเอาหยัง
ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
เออ
อันนี้คือน้ำพริกเห็ดบ่
อันนี้อันหมายแง่นอแง่
หน่อแย้มันมันคือน้ำพริกเหรอ
แม่น ขมขมหน่อยนึงแม่นแม่น
ออกขมหน่อยเหรอครับ ขายยังไงครับ
แม่น ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
อ่าถุงถุงหนึ่งห้าพัน
อะไรที่ที่ที่แนะนำว่าอร่อย เพราะยังไม่เคยทานเลย
อันนี้จะแซ่บ อันนี้จะแซ่บแซ่บ
อันนี้เป็นซุปมะเขือหรือว่าไง
แม่น
อ๋อ งั้นลองเอาตัวนี้ก็ได้ครับ
ขมขมหน่อยนึงกินได้ปะ
กินได้ แม่ค้าบอกว่าขมๆนะครับ เราก็จะลองกินดูนะครับ ว่ามันจะขมขนาดไหน นี่นะครับ ส่วนมากเขาก็กินกับอะไรครับ กินกับเนื้อย่างหรือว่าเนื้อปิ้งไหม
จ้า แม่นแม่นได้
อืม เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเนื้อกันนะครับ อันนี้เป็นยังไงครับ ต่างกันยังไงเนี่ย
ตัวนี้อ่ะ จิ้นงัว
อันนี้ชิ้นงัว
แม่นตัวนี้จะเป็นหมูบ้านเฮา
อันนี้หมู อันนี้วัว
อ่าหมูป่าตัวนี้
อะไรครับ
หมูหมูป่า
หมูป่า โอ้อยากทาน เดี๋ยวลองลองลองนี้
แนวแนวพันธุ์ของหมูป่า
อันนี้ขายขายยังไงครับ
สิบห้าพันกีบ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอ ฮะ ชิ้นละเหรอครับ
สิบสิบห้าพัน
กิโล ต่อเส้น
ชิ้นชิ้นหนึ่ง
อืม อันนี้เขาจะขายเป็นเส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินดูนะครับ ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เราจะมากินกับจิ้มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเขานะครับ เมื่อนี้จะเป็นปิ้ง เนี่ยเขาก็จะปิ้งแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมู อันนี้เป็นหมูป่ะครับ ไม่ อันนี้หมูนะครับ อันนี้ อันนี้คือหมู
หมูต้มอ่ะมันจะใส่คล้ายๆหมูดอง
อันนี้คือ เนื้อ เนื้อหมูป่า นี่ครับ ก่อนที่เราจะเอาไปเขาจะต้องเอามาทุบให้เราแบบนี้นะครับ ไม่งั้นกลัวจะเคี้ยวไม่ขาด นี่นะครับ อันนี้เราสามารถกินกับแจ่วอะไรได้บ้างครับเนี่ย
อ่าแจ่วเอ่อมะเขือธรรมดาก็ได้
แจ่วนี้เหรอครับ
แม่น
อืม เอา เอานี้เพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้ครับ
มักเล่นก็ได้
อะไรอร่อยกว่ากัน
ก็แซ่บไปคนละแบบ
อ่า แซ่บคนละอย่าง แม่ค้าบอกว่าแซ่บคนละอย่างนะครับ ถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวเราเอามาคืน
อันนี้จะส้มๆหน่อยนึง
เป็น เป็นพยานด้วยเด้อ เอาอันไหนก็ได้ครับที่ ที่ว่าอร่อยเนาะ นี่นะครับ
ซื้อไก่ก่อนนะ
อืม อันนี้เป็นไก่ป่าเหรอครับ
อ่าไข่ไข่ของป่า
ไข่ ตัว นึกว่าไก่ป่า นึกว่าอ่านว่าไก่ป่านะครับเนี่ย
ไข่ตัวนี้ไก่ลาบหมกจะเป็นไก่ลาบแม่
ไก่ลาบ เป็นยังไงครับ ไก่ลาบ
อ่าไก่
ไก่
อืม
บอกว่าไก่
แม่น
พอแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวกันนะครับ